อรหังสัมมาสัมพุทโธพระเขาว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุก์โดยสิ้นเชิงตัดสู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุททังพระขวันตังอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวาขาโตพระขวตาธรรมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตัดไว้ดีแล้วรรมังนมัสามิข้าพระเจ้าขอนามสการพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสร้างคังนมามิข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ นโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทะวะระหันตาวะระตาทิคุณาพิยุโตสุทธาพิยานากัลุนาหิสมาคาตโตโพเทิโยสุชาตังกามังวสุโล วันทามหังตามลานังศิลาซาชิเนนทังพุทโธโยสาพะปานีนังสารานังเขมามุตตมังปัธมานุสติธานังวันทามิตังสิเลนหังพุทธะสาหัสมิทาสีวพุทธโทเมสามิกิสโล พุทโธทุกขาสกาตาจาวิทาตาจายตาสเมพุทธา,าหังนิยาเทมิสารีรันชีวิตันจิตวันทันตีหังจาริสามิพุทธเสวสุโพธิตังนาทิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวาลัง เอเตนาสาะสัจจะวเชนวะวเตยังสัตตุสาสเนพุทธังเมวันธรรมานายายังปุญญังปสุตังอิทะสัพเพปิอันตลายาเมมาเฮสุงตัสเตชะสากายนาววจายาวาเจตาสาวาพุทเทกุกัมมังปกตังไมายายัง พุทโธปฏิคันหะตุอาจยันตังกาลันตะเลสังวรลิตุงวะพุทเทขาโตภาควตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยุหิติสวาคาตตาทิคุณโยคาวเสนเซยโย โยมัคคปากาปาลิยติวิโมคเพโทธรรมโมกุโลกปตนาตทาธาริธารีวันทามหังตามาหังวละธรรมะเมตังธรรมโมโยสาภาปานินางสาลานังเขมะมุตตะมังทุติยานุสติธานังวันทามิตังสิเลนัง ธรรมมสซาหัสมิทาสีวธรรมโมเมสามิกสโลธรรมโมทุกขัสคาตาจาวิทาตาจยียตาสเมธรรมมสาหังนิยาเทมิสรีลันชีวิตันจีทังวันทันตีหังจาริสมิธรรมมเซวสุธรรมมตังนตถิเมสารนังอันยัง ธรรมโมเมสารนังวะลังเอเตนะสาจวะเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนธรรมังเมวันธรรมานายายังปุญยังปะสุตังอิทะสัพเพปปิอันตลายาเมมะเฮสุงตัสเตชะซาเอนาวาจายาวาเจตตาสาวา ทำเมกุกรรมมังปะกะตังไม่ยายังทำโทปฏิคันหาตุอาจัยันตังกาลันตะเลสร้างวลิตุงว่าทมเมสุปฏิปันโนภะคะวะโตซาวกะสร้างโคอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตซาวกะสร้างโคยายาปฏิปันโนภะคะวะโตซาวกะสร้างโขสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตซาวกะสร้างโค ยะทิทังจัตตาลิปุริสายุคานิอาจถาปุริสปุคาลาเอสะภะควะโตซาวะ,ะสังโคอ,อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอ,อัญชลีกาละนิโยอ,อนุตลังปุญญาเขตตังโลกาสาติสัตธรรมโชสุปฏิปัติคุณาที่ยุโต โยทาพิโทอาลียปุคาละสังคเสโทศีลที่รรมาปวลาไสยกายจิตโตวันทามหังตัมลียานะคะนังสุสุทังสังโฆโยสาพปานีนังสาวนังเขมามุตตะมังตติยานุสติธานังวันทามิตังสิเลนะหัง สังัสสาหาัสสมิทาสีวะสังโคเมสามิกิสโลสังโคทุกขสักคาตาจาวิทาตาจาิตาสเมสังัสสหังนิยาเทมิสลีลันชีวิตันจิทงัง วันทันตีหังจลิสามีสังฆาโซปฏิปันนาตังนัตถิเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวะลังเอเตนะสาจาวเชนะวัดเตยังสัตธุสาสเสนสังขังเมวันธมานายยังปุญญังปะสุตังอิทัพเพปิอันตลายาเมมะเฮสุงตัสเตชะซา กายเยนะวาจายะวะเจตะสาวาสังเคกุกรรม,มังปกตังไมายายังสังโคปฏิคันหาตุอาจจยันตังกาลันตะเลสังวลิตุงวะสังเค